แม่วิถีชีวิตไร้พุงนี่นะครับผมน้องๆหลายคนอาจจะยังข้องใจกันอยู่ว่าเป็นอย่างไรพวกเราข้องใจไหม อืมข้องใจใช่ไหมกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับผมเพื่อให้มีสุขภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นนี่นะครับผมมาดูซิว่ามันจะยากง่ายยังไงแล้วก็มันจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากน้อยขนาดไหนพี่ทอมมีคำตอบมาฝากกันครับแต่ว่ามีกติกาอยู่นิดนึงนะครับว่าน้องๆเนี่ยจะลองนึกดูก็ได้ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเองเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงอย่างไรได้บ้างถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ทีมงานขบวนการไร้พุงได้ออกเดินทางตามหาอาสาไร้พุงมาร่วมขบวนการกับเราเมื่อสองเดือนที่แล้วครับ หนึ่งวันเต็มๆที่เราด้านด้นไปค้นหาคุณสมบัติของพุงที่ต้องการ จนได้อาสาไร้พุงมาสองคน นั่นก็คือไอซ์และอาตินครับ ไอซ์นี่เมื่อก่อนรอบพุงของเขาสามสิบเก้านิ้วครับ
แล้วอยากลดพุงไหมครับ
นะครับ
ส่วนอาตินก็ไม่เบาครับรอบพุง สามสิบจุดห้า นิ้ว
เพราะตอนนี้อ้วนนะครับ
อ้วนมากไหม
มากครับ
เหรอ อยากลดไหม
อยากครับ
เหรอ
ส่วนที่มาของพุงนั้นอาตินน่ะเขาชอบกินขนมแล้วนอนหลับครับพลังงานไม่ได้ใช้ ช่วงค่ำก็กินอาหารเย็นเป็นข้าวผัดจานใหญ่ ส่วนพุงของไอซ์นะครับมาจากอาหารเรียกพุงครับนั่นก็คือคอหมูย่าง นอกจากนี้ไอซ์ยังชอบกินจุบกินจิบตลอดทั้งวัน แถมตอนเย็นยังกินไอติมอีกนั่น ก่อนนอนก็ตามด้วยขนมปังโอ้โหและจะไม่มีพุงได้ยังไงกันล่ะครับ ทั้งสองคนมีภารกิจต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิตและมีสุขภาพที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาด้านออาหารครับ ไอซ์ปรับเปลี่ยนการกินจากคอหมูย่างมาเป็นเมนูที่ให้พลังงานน้อยกว่าครับทั้งวุ้นเส้น สลัดผัก รวมถึงกับข้าวที่มีผักเป็นส่วนประกอบหลักครับ และที่สำคัญนะครับวันนี้ไอซ์เลิกกินจุบจิบระหว่างวันแล้ว ส่วนอาตินครับจากข้าวผัดจานใหญ่ที่มีแต่กุ้งกับข้าว เมนูสุดโปรดของเขาครับแซนด์วิช รวมถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีแต่แป้งล้วนๆ ต่อมาครับอาตินก็เพิ่มผักเข้าไปให้มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้นครับ แม้ผักที่เพิ่มเข้าไปในเมนูนั้นจะไม่ค่อยคุ้นชินแต่อาตินก็พยายามครับ
คุณผู้ชมครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าน้องไอซ์กับน้องอตินนั้นรูปร่างของเขาเปลี่ยนแปลงไปการเปลี่ยนแปลงไปนั้นไม่ได้เกิดจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยแต่ที่สำคัญที่สุดคือพฤติกรรมของเขานั่นเองเพราะฉะนั้นการที่จะมาวัดพุงการที่จะมาชั่งน้ำหนักดูว่าตัวเองน้ำหนักลดลงหรือพุงยุบลงหรือไม่นั้นมันไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญแต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่าจะทำอย่างไรที่จะให้พฤติกรรมของเรานั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ถูกต้องนั่นก็คือกินอาหารหวานมันเค็มให้ลดลงแล้วกินในปริมาณที่พอเหมาะเท่านั้นแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมาครับ
ในด้านการออกกำลังกายครับ ไอซ์ครับจากที่เคยชอบนอนหลับ ก็ออกกำลังกายมากขึ้นครับ ทั้งในบ้านและก็ในสวนสาธารณะครับ รวมถึงนี่ด้วยครับกีฬาสุดโปรดครับการฝึกว่ายน้ำอย่างเอาจริงเอาจังครับเพื่อใช้พลังงานแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย อาตินละครับ จากที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์มากๆนะครับก็มาออกกำลังกายเพิ่มขึ้นครับ ที่สำคัญครับฝึกเล่นฟุตบอลมากขึ้น ยังไม่พอครับไม่พอครับว่างๆนะครับยังตีแบดเล่นแถวบ้านอีกต่างหากโอ้โหไม่แข็งแรงยังไงไหวละนี่
ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องไอซ์และน้องอาตินมีกำลังใจในการที่จะออกกำลังกายต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับทั้งนี้เพื่อที่จะทำให้น้ำหนักตัวลดลงด้วยและเวลาวัดพุงนะครับก็ขอให้วัดแล้วพุงลดลงได้เยอะๆนะครับ
น้องไอซ์กับน้องอาตินคะหนูเก่งมากนะคะ ตอนนี้หนูเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ดีด้วย เท่าที่สังเกตดูเหมือนว่าอารมณ์จะยังคงที่โดยตลอดนะคะ ทั้งนั้นที่ขณะนี้เริ่มควบคุมความต้องการอาหารของตัวเองได้ดีขึ้น แต่อันนี้จะเป็นผลดีค่ะในระยะยาว เพราะในที่สุดน้องจะคุ้นเคยกับพฤติกรรมตัวใหม่ที่เราเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้เวลาเราจะทำอะไรในเรื่องการรับประทานอาหาร ในเรื่องการออกกำลังกาย ก็คงจะทำให้น้องๆทำอย่างมีความสุขนะคะ
เมื่อการวัดพุงกำลังจะมีบทสรุป ความมุ่งมั่นตั้งใจที่ทั้งไอซ์และอาตินได้ทุ่มเทลงไป จะทำให้ทั้งสองคนผ่านภารกิจหรือไม่ ต้องลุ้นกันครับ
และตอนนี้พี่ทอมก็อยู่กับอาสาไร้พุงของเราทั้งสองคนครับ เอาละครับถึงเวลาสำคัญแล้วและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของทั้งสองคนก็ทำมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่าน้ำหนักของเขาและพุงของเขาจะลดไปขนาดไหนเริ่มจากอาสาไร้พุงคนแรกครับคุณไอซ์ของเราขอเสียงตบมือกับคุณไอซ์เลย คุณไอซ์ของเราครับจากแต่ก่อนนะครับน้ำหนัก หกสิบแปดจุดสอง กิโลกรัมเขาจะลดได้เยอะขนาดไหนคิดว่าลดไม่ลด ถ้าคิดว่าลดเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันครับพร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูใจเย็นๆครับใจเย็นๆเรามาดูกันว่าน้ำหนักจะลดไปขนาดไหนพร้อมแล้วหนึ่ง สอง ขึ้นครับ
เป็นขบวนการไร้พุงขบวนการไร้